สวัสดีครับผมดรกันกันถาวรนะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับว่า Boom ไอ ซี นั้นที่มี Flora Glow Lutein เป็นส่วนประกอบที่มีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตาของเรามีประสิทธิภาพในการช่วยบำรุงดวงตาของเราได้จริงๆต้องบอกพวกคุณอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เรามองเห็นแสงสีขาวที่เรามองเห็นจริงๆแล้วประกอบไปด้วยแสงทั้งหมดเจ็ดสีเช่นกันม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนี่คือสีจริงๆแล้วครับทั้งหมดเจ็ดสีแต่แสงที่มันอันตรายกับดวงตาของเรามากที่สุดนั่นคือแสงสีฟ้าหรือว่า blue light ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองซึ่งแสง blue light นี้สามารถพบได้จากการมองทีวี จอคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือซึ่งจริงๆแล้วมันก็เปรียบเสมือนอวัยวะที่สามสิบสามของพวกเราซึ่งยากที่จะหลีกเลี่ยงแต่สิ่งที่เราควรจะต้องทำเป็นประจำนั่นคือการบำรุงดวงตาของเราเนื่องจากดวงตาของเรามีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นถ้าเสียไปแล้วไม่สามารถทำให้มันย้อนกลับคืนมาได้ โดยบริเวณด้านหลังดวงตาของเราครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่าลูทีนและซีแซนทีนสารเหล่านี้ครับจะต้องได้รับจากอาหารหน้าที่ของมันก็คือคอยคัดกรองและไม่แสงสีฟ้าเข้าสู่จอประสาทตาโดยตรงเพราะมันจะทำลายจอประสาทตาของเรา และถ้าหากร่างกายของเราขาดลูทีนและซีแซนทีนจะเกิดอะไรขึ้นนี่แหละครับคือที่มาของการทดลองของเราในวันนี้ครับและนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนี้ครับทั้งสามหลอดนี้ครับมีความแตกต่างกันมันคือสารละลายที่มีความเข้มข้นของ Flora Glow Lutein ที่แตกต่างกันนั่นเองครับและเมื่อเราใช้แสงสีฟ้าส่องผ่านพวกมันทั้งสามหลอดไปลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเริ่มจากหลอดสีฟ้าครับ ซึ่งไม่มี Flora Glow Lutein เลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ แสงสีฟ้าสามารถผ่านหลอดและไปปรากฏที่ฉากหลังได้อย่างชัดเจนมาก เท่ากับแสงสีฟ้าผ่านไปได้อย่างสบายๆเลยครับ เรามาต่อกันที่หลอดสีเหลืองครับซึ่งมี Flora Glow Lutein เจือจางอยู่ ลองดูกันเลยครับ หลังจากฉายแสงสีฟ้าไปแล้วครับฉากหลังก็ยังสามารถเห็นแสงสีฟ้าอยู่นะครับแต่น้อยกว่าแบบแรก และสุดท้ายครับหลอดสีส้มครับซึ่งมี Flora Glow Lutein เข้มข้น ลองฉายแสงสีฟ้าผ่านหลอดนี้กันดู และผลลัพธ์ครับ แสงสีฟ้าไม่สามารถผ่านไปได้แม้แต่น้อยเลย ถ้าเราเปรียบฉากกั้นนี้เหมือนจอประสาทตาของเราครับ นั่นแปลว่าถ้าจอประสาทตาของเราไม่มีลูทีนเห็นได้ชัดเลยว่าแสงสีฟ้าจะสามารถทะลุผ่านเข้าสู่จอประสาทตาของเราได้อย่างง่ายดาย จากการทดลองทั้งหมดนี้ครับเราสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า Flora Glow Lutein ที่เป็นส่วนประกอบของ Boom ไอ ซี มีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตาของเราได้จริงๆและถ้าคำถามต่อมาคือซื้อได้ที่ไหนคำตอบคือตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group ทั่วประเทศครับ